เปิดตำนาน ตี๋ใหญ่ ตอนที่ 3 2 ตุลาคมพุทธศักราช 2517 ตี๋ใหญ่วางแผนใหญ่ครั้งแรก ด้วยการบุกเข้าไปปล้นร้านทองชื่อดังแสงเจริญ ที่ตำบลพระสิงห์ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ กล่าวกันว่าเขากวาดทองคำรูปพรรณไปได้มีมูลค่ากว่า 1 ล้านบาท และนี่คือการปล้นข้ามถิ่นครั้งแรกของเขา 18 ธันวาคมพุทธศักราช 2517 ตี๋ใหญ่ และพรรคพวกบุกเข้าปล้นร้านขายเฟอร์นิเจอร์ของนายหุยกวง แซ่โค้งปากซอยนพมาศถนนจริญสนิทวงศ์ท้องที่สวนภาษีเจริญได้เงินและของมีค่าไปจำนวนไม่น้อยอีกเช่นกันตี๋ใหญ่กบดานเงียบแน่นอนในช่วงเวลานั้น เขาเป็นอาชญากรที่เจ้าหน้าที่ตำรวจในท้องที่หลายจังหวัดต้องการตัวอย่างยิ่งแหล่งกบดานของเขากล่าวว่าเป็นอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งแถวอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ เช้าขึ้น เขาจะแต่งตัวผูกเนคไท ถือคือกระเป๋าเจมส์บอนด์ใส่แว่นเรแบนออกจากที่พักทุกเช้าเย็นค่ำจะกลับมาตามปกติเสมือนคนทำงานค่ะ ว่าไปตี๋ใหญ่เป็นจอมโจรที่ฉลาดผิดสามัญโจรทั่วไป ไม่มีลูกน้องคนไหนล่วงรู้เลยว่าเขากบดาน หรือมีที่นอนที่ไหนตี๋ใหญ่มักจะอยู่ไม่เป็นที่ต้องคอยหลบหนีตลอดเวลาจะไปพบลูกน้องก็จะไปพบเองว่า และเขาคนเดียวเท่านั้นที่จะตัดสินใจไปปล้นที่ไหนเขาจะเป็นคนไปดูลาดเลาวางแผนกับเวลาด้วยตนเองตามลำพังคนเดียวนัดกับลูกน้องจะไม่กำหนดเวลาที่แน่นอนไปช้าบ้างไปเร็วบ้างหรือไม่ไปเลยรวมทั้งหากจะไปปล้นที่ไหนตี๋ใหญ่จะบอกและระดมสมัครพรรคพวกก่อนหน้าในเวลาล่วงหน้าไม่กี่ชั่วโมงจากพฤติกรรมดังกล่าว ทำให้เขาหนีรอดจากเจ้าหน้า หาที่ตำรวจมาได้เป็นเวลาหลายปีเพราะตี๋ใหญ่ ไม่เชื่อใจใครทั้งนั้นนอกจากตนเอง ขนาดเวลานอนเขายังใช้วิธีจุดธูปแล้วมัดด้วยหนังสติ๊กผูกติดไว้ระหว่างหัวแม่เท้ากับนิ้วชี้เวลาที่ธูป ไม่จนเกือบหมดดอกเขาจะรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาสำรวจตรวจตรารอบๆที่พักหากไม่มีสิ่งใดผิดปกติเขาจะนอนหลับต่อและใช้วิธีแบบเดียวกันนั้นตลอดคืนแม้จะระวังตัวรอบคอบแค่ไหนก็ตามแต่แล้วในที่สุดตี๋ใหญ่ก็ถูกจับมันเป็นการถูกจับครั้งแรกและครั้งเดียวในชีวิตของนักฆ่ามหากาฬคนนี้ ครั้งแรกและครั้งสุดท้ายจับเป็นตี๋ใหญ่อหังการคะนองศึกกันยายน พุทธศักราช 2518 เหมือนฟ้าจะบันดาลดลขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังสืบเสาะแกะรอยตี๋ใหญ่ตามหมายจับหลายใบในหลายทองที่อยู่เอาเป็นเอาตายอยู่นั้นสายสืบของเจ้าหน้าที่ตำรวจในเขตสนภาษีเจริญก็โทรบอกมาว่าพบตี๋ใหญ่กับสมุนกำลังซ่อมมาสุมกำลังกันอยู่ในบ้านเช่าหลังหนึ่งในสวนแถวบางพลัดถนนเจริญสนิทวงศ์เท่านั้นเองกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจก็กรูกันเข้าไปล้อมจับและมันง่ายดายอย่างไม่น่าเชื่อตี๋ใหญ่ ยอมให้เจ้าหน้าที่จับกุมจับเป็นครั้งแรกในชีวิตมันง่ายดายเสียง ยิ่งกว่าอะไรเหมือนกับว่านี้ไม่ใช่ตี๋ใหญ่ตัวจริงที่ก่อคดีปล้นฆ่าสถานเมืองมานับไม่ถ้วนหนังสือพิมพ์พากันเสนอข่าวนี้อย่างเกรียวกราวเพราะตลอดในช่วงปีที่ผ่านมากว่า10คดีที่ตี๋ใหญ่ก่อขึ้นเจ้าหน้าที่ตำรวจหลายนายหลายสน.ไม่สามารถแกะรอย หรือดมกลิ่นไปถึงตัวเขาได้เลยแต่แล้วจู่ๆตี๋ใหญ่ตัวจริง ก็ถูกใส่กุญแจมือจนได้จนมันง่ายดายเหลือเชื่อ การถูกจับกุมครั้งนี้มีการขยายผลออกไปมากมาย และแน่นอนตี๋ใหญ่ ถูกถ่ายภาพทำประวัติและพิมพ์ลายนิ้วมือเป็นครั้งแรกหลายคดีที่เขาก่อขึ้นในหลายจังหวัดถูกผนวกรวมกันเข้ามาด้วยความร่วมมือของเจ้าหน้าที่ตำรวจโดยคิดคร่าวๆแล้วความผิดของตี๋ใหญ่นั้นถึงขั้นประหารชีวิตแน่นอนไม่ก็จำคุกตลอดชั่วชีวิตจากห้องขังที่สนภาษีเจริญตี๋ใหญ่ถูกฝากขังต่อที่เรือนจำลาดยาวอยู่อีกหลายวันประสบการณ์ครั้งแรกในคุกลาดยาวนี่เองมันฝังใจตี๋ใหญ่สุดยากแค้นมันทำให้แค้นและการกระทำที่ได้รับจากคนคุกด้วยกัน ตี๋ใหญ่สุดแค้นใจและประกาศต่อพรรคพวกของเขาต่อมาว่าเขาจะไม่ยอมถูกจับอีกต่อไป และวันที่ตี๋ใหญ่ประกาศก็มาถึง11 ตุลาคมพุทธศักราช 2518 ตี๋ใหญ่ ต้องออกเดินทางจากกรุงเทพ พร้อมนายเอกสมุนคู่ใจไปยังจังหวัดเชียงใหม่ ตามคำสั่งของศาลเนื่องจากเจ้าหน้าที่ตำรวจขออายัดตัวมาในคดีที่เขาบุกเข้าไปปล้นร้านทองแสงจรินเชียงไฮ้การเดินทางครั้งนี้ใช้รถไฟเป็นพาหนะมีพลตำรวจทวนและตำรวจเสงี่ยมควบคุมตัวไปบนโบกี้รถไฟชั้นตี๋ใหญ่กับสมุนถูกตีตรวนใส่กุญแจมืออย่างแน่นหนาเพื่อป้องปกกันการหลบหนีอย่างเต็มที่ 1830 น.รถไฟสายกรุงเทพ เชียงใหม่เคลื่อนตัวออกจากสถานีรถไฟสามเสน โดยมีสองเจ้าหน้าที่ตำรวจและสองเสือร้าย นั่งประจันหน้ากันไปตลอดทางเสือร้ายอยู่ในสภาพลูกแมวเชื่องเชื่องเวทนาแต่ในใจเขานั้นคิดอะไรอยู่ยากที่ใครจะรู้โอกาสหาหนทางหนีไม่มีทางเป็นไปได้แน่นอนทั้งคู่ถูกใส่กุญแจมือและโซ่ตรวนร้อยข้อเท้าด้วยโซ่ขนาดใหญ่สุด เวลา 02:00 น.ฝนตกกระหน่ำหนักหนาระหว่างที่ขบวนรถไฟเคลื่อนที่ออกจากสถานีตะพานหินในเขตจังหวัดพิจิตรมุ่งไปยังสถานีดงตะขบผู้โดยสารส่วนใหญ่หลับสนิทกันหมดแล้วจู่ๆตี๋ใหญ่กับสมุนที่ซึ่งล่ามกุญแจขออนุญาตเข้าห้องน้ำเพื่อปัสสาวะพลตำรวจทวนเดินตามนักโทษทั้งสองไปเฝ้าอยู่หน้าประตูห้องน้ำที่เปิดแง้มไว้ไม่มีลางร้ายไม่มีสิ่งบอกเหตุหลังสองเสือร้ายเข้าห้องน้ำไปเพียง30 วินาทีเสียงกระจกหน้าต่างก็แตกดังเพลงดังสนั่นลั่นขึ้นพลตำรวจทั้งสองตกใจรีบพรวดพลาดเปิดประตูห้องน้ำเข้าไปดูสิ่งที่เห็นภายในมีเพียงคอ วางว่างเปล่ากับเศษกระจกที่ตกแตกเกลื่อนพื้นตี๋ใหญ่ กับสมุนอันตรธานหายตัวไปแล้วเสือร้ายทุบกระจกแล้วเสี่ยงชีวิตพุ่งตัวออกไปนอกขบวนรถไฟที่วิ่ง ด้วยความเร็ว 90 กม.ชั่วโมงซึ่งข้างนอกมืดมิดเต็มไปด้วยทุ่งนาและป่าเขาถ้าไม่คอหักตายก็อาจถูกรถไฟทับขาดท่อนเมื่อตี๋ใหญ่กระโดดหนีลงจากรถไฟเจ้าหน้าที่ตำรวจระดมกำลังหาเสื้อกันอย่างยกใหญ่แต่ไม่พบศพหรือร่องรอยใดๆเลยแม้แต่รอยเลือดนั้นแสดงให้เห็นว่าเขาติดปีกหนีไปอย่างลอยนวลอย่างแน่นอนนั้น เองทำให้เกิดเสียงร่ำลือว่าตี๋ใหญ่เป็นโจรจอมขมังเวทมีคาถาอาคมกำบังหายตัวได้จึงทำให้หลุดรอดจากการจับกุมของทางการได้และนั้นเป็นจุดเริ่มต้นของโจรโหดจอมขมังเวท ในเวลาต่อมา